เลขไมล์เนี่ยใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่ 20,000 กับหลักร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับวินนะครับที่ Perfectcar ครับผมวันนี้นะครับมีรถ EcoCar 1 คันมานำเสนอครับนี่เลยจอดขาวๆอยู่นี้ข้างๆผมเลยนะครับคันนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage นะครับปี 2020.21 นะครับเลขไมล์เนี่ยใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่ 20,000 กับหลักร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้สีขาวสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับมาดูเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับเรียกว่าเป็นรถ EcoCar ที่ให้อารมณ์แบบว่าความสปอร์ตมากครับตั้งแต่ไฟเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเรียกว่า ดูหรูหรานะแล้วก็มีข้อตินิดนึงมันจะดีไปหมดก็คงไม่ได้เนาะนี่ครับตรงนี้ เหมือนโดนอะไรเข้าไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่โดนนะโดนแค่ตรงนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้วันลูกค้ามาดูวันมารับรถสวยกริ้งแน่นอนนะครับคันนี้ นี่รอบๆคันครับก็ประมาณนี้คันนี้เป็นล้อกระทะนะครับมีฝาครอบมานะครับจากโรงงานเลยนะครับผมสีรอบตัวรถเนี่ยก็ตีไปสักประมาณ 89% บวกๆเลยนะครับผมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้ครับคันนี้ไม่มีประวัตินะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดดูอุปกรณ์นี้เขาให้มาติดรถกันนะครับ โอเค นี่ครับด้านท้ายก็เรียกว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับสามารถขนสัมภาระขนของได้ระดับหนึ่งเลยถ้าเทียบกับรถ segment นี้ครับ นี่ โอเคตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่มานะครับเป็นชุด kit ฉุกเฉินมานะครับก็เป็นตัวเติมลมฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็มีที่ถอดล้อถอดอะไรนะครับตรงนี้ นะครับใหม่มากๆคันนี้ใหม่จริงๆนะฮะ ใครหาอยู่เนี่ยรีบเข้ามาดูเลยนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,400 บาทนะครับถ้าเลือกใช้โปรช่วยผ่อนนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ10 เดือนแรกเนี่ย 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 2,000 ปลายๆหลังจากนั้นก็ค่างวดปกติครับก็ 6,000 กว่าบาท จิ๊บจิ๊บครับคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการแล้วก็ฟรีส่งทั่วประเทศอีกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่และอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมนี่ไปดูภายในกัน คันนี้ภายในก็เป็นสีดำนะผมชอบการดีไซน์ของเขามากนะครับดูพี่บิ๊กลองดูตรงนี้นิดนึงฮะนี่ เรียกว่าเป็นเหมือนลายคาร์บอนด้านๆนะแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผม สวยนะครับน่าใช้งานมากๆเลยเทียบกับค่าตัวเทียบกับราคาและความสดความใหม่ที่ได้รถมานะครับคัน บ้าง นี่เลยคันนี้ขออนุญาตโชว์เลขไมล์ก่อนเลยครับ 20,693 กิโลเท่านั้นเองครับ ฟังไม่ผิดครับ รถใช้งานมาประมาณ 1 ปีเนาะถ้าเกิดว่าเทียบจากปีจดนะครับก็ปี 2021 ก็รถใช้งานมาแค่ 1 ปีนะครับ คันนี้มีจอมาด้วยนะครับ ต่อบลูทูธได้เล่น FM ได้ AM ได้นะครับผม เชื่อมต่อจากโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่มีคำสั่งเสียงตรงนี้ โอ้โห รับสายวางสาย เป็น multifunction ด้วยนะครับผม มีการลื่นไถลด้วยนะครับ Eco Car อะไรจะให้มากได้ขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าครับตรงนี้ เรียกว่าสวยน่าใช้ครับ น่าใช้แล้วก็ภายในก็กว้างพอสมควรครับ ผมก็เป็นคนตัวใหญ่พอสมควร แต่ก็นั่งสบายครับ headroom ก็ยังเหลืออยู่ประมาณกำปั้นหน่อยๆนะครับผม น่าใช้น่าใช้ มีระบบดับเครื่องยนต์เวลาเราไม่ได้ขับอัตโนมัติด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วตัวนี้เครื่องยนต์แค่ 1,200 cc เท่านั้นเองนะครับผมชึบมาดูด้านหน้ากันครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยแกะนะครับสติ๊กเกอร์มอกจาก Mitsubishi อยู่บนฝากระโปรงครับ ก็ยังคงเดิมนะคงสภาพเดิมๆเลยนะครับ รอบๆคันเลยนี่ดูได้เลยเนี่ยน็อตเดิมๆเลยนะครับ ด้านนี้คานหน้ามีรอยอาร์คปกติจากโรงงานนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่กำลังหารถเก๋งนะครับ ประหยัดประหยัดน้ำมันประหยัดค่าตัวค่าใช้จ่ายนะครับ แนะนำเลยคันนี้ครับ Mitsubishi Attrage นะครับ ปี 2020.21 นะครับ สีขาวรุ่นย่อยเป็น GLX คันนี้นะครับผมผ่อนสบายๆครับ เพียงเดือนละ 6,400 บาท ตลอดอายุสัญญา หรือเลือกรับโปรช่วยผ่อนครับ ผ่อนถูกสุดเนี่ย 10 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็คันนี้นะครับ ใครหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ของแบบนี้นะครับ ใหม่ๆแบบนี้นะครับ มีมาไม่กี่คันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ